สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ พอดีเอ่อเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องอ่ากลางดึกครับประมาณตีหนึ่งตีสองนี่แหละพี่น้องนะครับ ทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเพิ่นก็โพสต์ แบบซี่ครับพี่น้องโพสต์เศร้าเลยครับพี่น้องบ่แน่ใจว่าเลา อ่า อึดอัดใจหรือว่า เจ็บใจหยังนะครับพี่น้องเราก็โพสต์มาแบบซี้นะครับพี่น้องนะครับ หลายคนในตต.ถามหาน้ำตาของผม น้ำตาของผมไม่ใช่น้ำตา ของความเพียบพร้อม หรือมีความ หรือมีพร้อมทุกอย่าง หรือคนหุ้มล้อมแต่มันเป็นน้ำตาของการเริ่มต้นใหม่ และ ผมต้องเริ่มใหม่เพื่อโตเกียวมิวสิค มันคือทุกอย่างในชีวิต ฮืบสันพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับเป็นหยังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นถึงโพสต์แบบซี้ครับพี่น้องนะครับ อ่า หลายคนถามหาน้ำตาของผมน้ำตาของผมไม่ใช่น้ำตาของความเพียบพร้อมสันพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านได้อ่านแล้วเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องนะครับก็สะเทือนใจนะครับแสดงว่าเรามีเรื่องราวอึดอัดใจ ที่บอกบ่ได้ที่เว้าบ่ได้คายบ่ออกครับพี่น้องนะครับ น่าสิมีเรื่องอึดอัดใจนะครับเพราะว่า สองสาม มื้อก็มีข่าวดราม่าเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ อ่าอันหยังเกิดขึ้นครับพี่น้องพี่น้องได้อ่านแล้วรู้สึกจั่งใดครับ อ่าแล้วก็ พอเราโพสต์ไปเมื่อคืนนี้ครับบางคนก็นอนอยู่นะครับพอตื่นมื้อเช้าขึ้นมาเห็นแล้วก็ หลายคนก็มาเม้มแบบ สะเทือนใจครับพี่น้องนะครับ อ่าหลายคนก็บอกให้สู้ต่อนะครับ อ่าหลายคนก็บอกว่าเธอเก่งมาก น้ำตาไหลออกมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่จำเป็นต้องใช้บ่อยเดินหน้า คือสิ่งที่ต้องทำสันพี่น้องนะครับ อ่าอีกท่านนี้ก็บอกว่าบทเรียนทำให้เราแข็งแกร่งสู้ต่อไปน้องหลา ท้อได้แต่อย่าถอยเด้อสันพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็มาให้กำลังใจบอกว่า มีเหตุ จึงมีน้ำตาปล่อยทุกอย่างไป กับน้ำตาที่เสียไป แล้วเริ่มต้นใหม่อย่างสวยงาม และมีคุณค่าเฮงๆปังๆเด้อสันว่าพี่น้องนะครับอีกท่านนี้ก็บอกว่าถ้าน้ำตามันกลั้นไม่ได้ก็ปล่อยมันออกมา อ่าให้มันไหลออกมาแล้วเริ่มต้นสู้ใหม่นะ ส่วนอะไรที่ ทำแล้วรู้สึกแย่คอยบั่นทอนจิตใจ สามารถตัดได้ก็ตัดสันพี่น้องนะครับโอ้ยหนุ่มอ๋องเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารเราครับพี่น้องเนาะเราก็สิอึด เราก็สิอึดอัดใจแล้วก็บ่กล้าเว้าให้ไผฟังล่ะพี่น้องนะครับจักสิว่าจั่งใดครับพี่น้องนะครับ อ่าความจริงแล้วเนี่ยเลารับภาระหนักแล้วก็กดดันหนักกว่าหมู่ครับพี่น้องนะครับ ความรู้สึกภายนอกอาจสิยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่าข้างในเนี่ยอึดอัดพอแรงแล้วพี่น้องครับคนน่ะพี่น้องครับ อ่านั่นแหละพี่น้องนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ นะครับอ่าจั่งใดก็ถ้ามีข่าวสารดีๆเดี๋ยวสิเอามาอัปเดตอีกรอบหนึ่ง ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ